ให้ชีวิตเป็นเรื่องง่ายๆด้วย Line sahaconnect การใช้งานบัญชีส่วนตัวในระบบ Line sahaconnect หลังจากลูกค้าลงทะเบียนใช้งาน Line sahaconnect เรียบร้อยแล้ว จะสามารถเข้าใช้งานบัญชีส่วนตัวเพื่อดูประวัติการใช้บริการต่างๆได้ โดยกดที่เมนูบัญชีส่วนตัว แล้วแตะที่ภาพเมนูบัญชีส่วนตัวบนหน้าจอ ในบัญชีส่วนตัวจะแสดงเมนูย่อยเพื่อให้เลือกใช้ตามหัวข้อต่างๆ ในคลิปนี้เราจะแนะนำให้รู้จักเมนูรถของฉัน ศูนย์กลางข้อมูลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่ซื้อจาก Sahapanich ให้คุณเข้าถึงข่าวสารกิจกรรม และโปรโมชั่นต่างๆที่จัดขึ้น ข้อมูลเกี่ยวกับรถ ข้อมูลด้านบริการและอะไหล่ รวมถึงประวัติการเข้ารับบริการหลังการขาย และกำหนดการนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะทาง แตะที่เมนูรถของฉัน เพื่อเข้าสู่ข้อมูลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ ภายในเมนูรถของฉัน จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นแบนเนอร์ หรือภาพโฆษณาข่าวสาร โปรโมชั่น และกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจัดอยู่ในปัจจุบัน และส่วนที่เป็นเมนูใช้งานต่างๆ แต่ละเรื่อง โดยเมื่อกดที่แบนเนอร์แต่ละภาพจะแสดงรายละเอียดของข่าวสารหรือกิจกรรมนั้นๆ เมนูข้อมูลส่วนตัว แสดงข้อมูลชื่อ ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ของลูกค้า ที่มาจากประวัติการใช้บริการกับบริษัท รวมทั้ง คิว อาร์ Code เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ขณะติดต่อใช้บริการกับบริษัท เมนูรถของฉัน จะแสดงข้อมูลรถแต่ละคันที่ลูกค้ามีประวัติซื้อกับ Sahapanich โดยลูกค้าสามารถเพิ่มรถที่อยู่ในประวัติการซื้อเข้ามาในรายการรถของฉันได้ไม่จำกัด พร้อมทั้งสามารถเพิ่มสิทธิ์ให้แก่บุคคลอื่นที่มีบัญชี Line sahaconnect ให้สามารถดูรายการรถที่ต้องการให้สิทธิ์เพื่อความสะดวกในการติดต่อนำรถเข้ารับบริการหลังการขายได้ สำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ซื้อจาก Sahapanich สามารถเพิ่มรายการรถแต่ละคันเข้าสู่ระบบรถของฉัน ซึ่งในข้อมูลรถแต่ละคันจะสามารถดูรายละเอียดของรถ ทะเบียนรถและข้อมูลพรบ ข้อมูลการผ่อน ประวัติการรับบริการ ข้อมูลอะไหล่รถ และสามารถทำการนัดหมายเข้าตรวจเช็คตามระยะทาง พร้อมประเมินค่าตรวจเช็คได้จากเมนูนี้ รวมถึงสามารถรับข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ หรือโปรโมชั่นพิเศษที่จัดขึ้นได้ เมื่อแตะที่ภาพรถแต่ละคัน จะแสดงเมนูย่อยที่จะสามารถเข้าถึงข้อมูลแต่ละเรื่องของรถคันดังกล่าวได้ อาทิ รายละเอียดรถ แสดงข้อมูลยี่ห้อ รุ่นแบบรถ วันที่ซื้อ เลขเครื่องเลขโครง ระยะเวลาการรับประกันที่เหลือ รวมถึงราคาประเมินณวันปัจจุบัน กรณีลูกค้าต้องการนำรถเข้าขายต่อที่โชว์รูมรถมือสอง Sahapanich ข้อมูลทะเบียนรถและพรบ แสดงวันที่หมดอายุของทะเบียนและพรบ รวมถึงข้อมูลประกันภัยการโจรกรรมหากลูกค้าได้ซื้อไว้ ข้อมูลเงินผ่อนในกรณีลูกค้าซื้อรถด้วยระบบเงินผ่อน จะแสดงรายละเอียดสัญญาเงินผ่อน การชำระรายเดือน และยอดคงค้าง รวมถึงประวัติการชำระที่ผ่านมา เมนูการรับบริการ หากลูกค้าเคยนำรถเข้ารับบริการยังศูนย์บริการหลังการขาย Sahapanich เมนูนี้จะแสดงข้อมูลประวัติการนำรถเข้ารับบริการในแต่ละครั้ง พร้อมรายละเอียดการใช้บริการ เมนูนัดหมายตรวจเช็ค ลูกค้าสามารถจองคิวนัดหมายนำรถเข้าตรวจเช็คตามระยะทาง ได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลเมตร ถึง สามหมื่น กิโลเมตร โดยการเลือกศูนย์บริการสาขาที่ต้องการนำรถเข้ารับบริการ เลือกวันและเวลาที่ต้องการ โดยศูนย์บริการจะทำการบันทึกการรับนัดหมายเข้าระบบงาน และโทรติดต่อลูกค้าล่วงหน้าก่อนวันนัดเข้ารับบริการ ลูกค้าสามารถเข้าดูราคาประเมินค่าใช้จ่ายเบื้องต้น ในการนำรถนัดหมายเข้าตรวจเช็คตามระยะทาง ทั้งในเมนูนัดหมายตรวจเช็ค และเมนูประเมินค่าตรวจเช็ค โดยจะแสดงรายการตรวจเช็คทั้งหมด รายการอะไหล่ ค่าอะไหล่ และค่าแรง เพื่อให้ทราบค่าใช้จ่ายเบื้องต้น ในการนำรถเข้ารับบริการแต่ละประเภทงาน นอกจากนั้นแล้วในเมนูหลักถัดจากเมนูรถของฉัน ยังมีเมนูที่เป็นประโยชน์อีกหลายรายการ อาทิ เมนูอะไหล่รถ จะแสดงเมนูย่อยอีกสองเมนูได้แก่ อะไหล่รถ Honda และเช็คสต็อกอะไหล่ โดยเมนูอะไหล่รถ Honda จะเชื่อมต่อไปยังเว็บไซต์ ระบบค้นหาข้อมูลอะไหล่แท้ Honda ออนไลน์ ซึ่งลูกค้าสามารถตรวจเช็คข้อมูลอะไหล่ของรถจักรยานยนต์ Honda ที่ผลิตในประเทศไทย โดยลูกค้าสามารถค้นหาข้อมูลชิ้นส่วนอะไหล่รถจักรยานยนต์ Honda ได้จากตัวเลือกประเภทรถ รุ่นรถ ปีที่ผลิต หรือค้นหาด้วยหมายเลขตัวถัง ทั้งนี้ยังสามารถเลือกดูข้อมูลได้จากตัวเลือกรูปภาพ รถแต่ละรุ่นได้อย่างง่ายดาย เมื่อเลือกรุ่นรถที่ต้องการได้แล้ว จะแสดงตัวเลือกการเข้าดูคู่มือรายการอะไหล่ และแผนผังอะไหล่สี ซึ่งสามารถเข้าดูได้ตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ ในคู่มือรายการอะไหล่ สามารถค้นหารหัสหมายเลขอะไหล่ได้ง่ายๆ โดยใช้นิ้วแตะที่รูปภาพกลุ่มชิ้นส่วนอะไหล่เพื่อเปิดภาพเดี่ยวขึ้นมา และเลือกแตะที่ภาพชิ้นส่วนที่ต้องการ ระบบจะแสดงรหัสหมายเลขอะไหล่ให้ทราบด้านล่าง การค้นหาหมายเลขอะไหล่สีก็ทำได้ลักษณะเดียวกัน เพียงแค่แตะที่เมนูแผนผังอะไหล่สี ระบบจะแสดงข้อมูลชิ้นส่วนอะไหล่สี พร้อมรหัสหมายเลขอะไหล่ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ เมื่อลูกค้าทราบรหัสหมายเลขอะไหล่แล้ว สามารถตรวจเช็คสต็อกอะไหล่ได้จากเมนูเช็คสต็อกอะไหล่ ซึ่งระบบจะแสดงจำนวนอะไหล่ในสต็อกของแผนกอะไหล่ Sahapanich พร้อมแสดงราคาจำหน่ายให้ทราบ เมนูโปรโมชั่น จะแสดงโปรโมชั่นพิเศษทั้งสินค้า อะไหล่และบริการหลังการขายของสินค้ารถจักรยานยนต์แต่ละยี่ห้อ เพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกค้า Sahapanich เป็นการเฉพาะ ท่านสามารถแตะที่ภาพแบนเนอร์เพื่อดูรายละเอียดที่จัดขึ้นในแต่ละโปรโมชั่น เมนูข่าวสารเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าผู้ใช้รถแต่ละยี่ห้อ ทั้งเรื่องสินค้าใหม่ กิจกรรมที่จัดขึ้น รวมถึงการบริการหลังการขาย เมนูกิจกรรม ลูกค้าสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมดีๆ ที่ Sahapanich จัดขึ้นได้จากเมนูนี้ ซึ่งจะแสดงรายละเอียดต่างๆของแต่ละกิจกรรม โดยลูกค้าสามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามช่องทางติดต่อที่ระบุไว้ เมนูติดต่อเรา ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม โดยการเพิ่มเพื่อน และพูดคุยกับแอดมินที่ Line @sahapanich นอกจากนั้นแล้วลูกค้ายังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของบริษัทจากช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้ทั้งที่เพจ Facebook Sahapanich เชียงใหม่ รวมถึง Twitter และ Instagram Sahapanich รับชมคลิปวิดีโอดีๆที่เป็นประโยชน์ทางช่อง YouTube Sahapanich เมนูสถานที่ตั้ง แสดงที่ตั้งโชว์รูมสาขาต่างๆของสินค้ารถจักรยานยนต์ Sahapanich เป็นผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของผลิตภัณฑ์รถจักรยานยนต์ชั้นนำหลายยี่ห้อ อาทิ รถจักรยานยนต์ Honda มีโชว์รูมให้บริการที่สาขาสำนักงานใหญ่ถนนโชตนา สาขาถนนช้างม้อย และสาขาแม่ฮ่องสอน รถจักรยานยนต์ Royal Enfield ที่ให้บริการที่สาขาสำนักงานใหญ่ถนนโชตนา สาขาลำปาง และสาขาลำพูน นอกจากนั้นยังมีโชว์รูมคับเฮาส์ที่ถนนช้างม้อย โชว์รูมแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ที่เปิดมาเพื่อกลุ่มคนที่มีไลฟ์สไตล์ชื่นชอบการตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ตามสไตล์ของตัวเอง ซึ่งนอกจากจะมีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่มีเฉพาะที่นี่ ยังให้บริการร้านกาแฟ เครื่องดื่ม และอาหารว่างรสชาติโดดเด่นให้ลูกค้า ผู้ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์ได้ใช้เวลาพักผ่อนสบายๆในที่เดียวกัน ติดตามคลิปการใช้งานฟังก์ชันต่างๆของระบบออนไลน์ Sahapanich ทั้ง Line แอด Sahapanich แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ Sahapanich ได้บนช่อง YouTube Sahapanich